รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้นะครับ วันจันทร์ถึงวันพุธเวลาประมาณ บ่ายโมง50 นาทีอุ่นใจใกล้หมอจะพาท่านไปติดตามเนื้อหาสาระที่ได้ประโยชน์นะครับน่ารู้ด้วยอย่างเช่นในวันนี้เราก็จะพาท่านมาที่โรงพยาบาลธนบุรีซึ่ง ก็มาติดตามกันดูครับว่า ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีการแพทย์ที่มีการนำมาให้บริการ ใหม่เลยครับที่โรงพยาบาลธนบุรีนั้นมีอะไรเป็นตัวสำคัญบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสแกนคลื่นแม่เหล็กนะครับ ด้วยเครื่อง MRI ที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ก้าวหน้าครับ3 เทสลา นอกจากนี้ก็ยังจะมีเตียงผ่าตัดนะครับที่เรียกว่า Trios แล้วก็ในเครื่องที่เอ็กซเรย์ในลักษณะที่เป็นแบบ360 องศาอีกด้วยเดี๋ยวอุ่นใจใกล้หมอจะพาท่านไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ ภายใต้ช่วงเวลานาทีแห่งชีวิตสำหรับผู้ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองอุปกรณ์การแพทย์ที่ไม่อาจขาดได้คือ MRI หรือเครื่องสแกนด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ช่วยให้แพทย์เห็นรอยโรคจากภาพวินิจฉัยและให้การบำบัดรักษาผู้ป่วยด้วยความรวดเร็วแม่นยำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์ปัจจุบันช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสพ้นอันตรายรุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพจาก MRI 3 Tesla
ภาพที่ได้จากการตรวจจะมีความละเอียดและคมชัดสูง เหมาะกับการตรวจในอวัยวะเล็กๆ เช่น ระบบประสาทและสมอง สำหรับความแตกต่างระหว่าง 1.5 และ 3 เทสลา เทสลาหมายถึงความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กของเครื่อง MRI แต่เดิม MRI 1.5 เทสลาถือว่าเป็นเครื่องรุ่นมาตรฐานที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคทั่วไป ส่วน 3 เทสลาเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในงานวิจัยเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าขึ้นทำให้มีการใช้เครื่อง 3 เทสลาในการวินิจฉัยโรคทั่วไปมากขึ้น ซึ่งมีข้อดีคือยิ่งเครื่องมีความเข้มข้นสนามแม่เหล็กสูง ภาพการตรวจที่ได้จะยิ่งมีคุณภาพมากขึ้น หรือในผู้ป่วยบางรายที่จำเป็นต้องตรวจอย่างรวดเร็ว เราสามารถลดระยะเวลาที่ใช้ในการตรวจ โดยสามารถคงคุณภาพของการตรวจให้เท่ากับการตรวจด้วยเครื่อง 1.5 เทสลาได้ ตัวอย่างเปรียบเทียบภาพจากเครื่อง MRI 1.5 และ 3 เทสลาของโรงพยาบาลธนบุรี ด้านซ้ายเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการตรวจด้วยเครื่อง 1.5 เทสลา และด้านขวาเป็นการตรวจด้วยเครื่อง 3 เทสลา จะเห็นได้ว่าภาพที่ได้จากเครื่อง 3 เทสลา มีความคมชัดกว่า 1.5 เทสลาชัดเจน ซึ่งอาจมีผลต่อการวินิจฉัยโรคที่มีรอยโรคเพียงเล็กน้อยหรือสังเกตได้ยาก รูปนี้เป็นภาพการตรวจหลอดเลือดดำขนาดเล็ก เปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นได้ว่าภาพจาก 3 เทสลาสามารถตรวจหลอดเลือดดำเส้นเล็กๆได้ดีกว่า รวมไปถึงเห็นหินปูนที่สะสมในสมองส่วนในได้ชัดเจนกว่าครับ
MRI นะครับหรือว่า Magnetic Resonance Imaging นะครับเป็นการสร้างภาพเสมือนจริงของอวัยวะต่างๆของภายในร่างกายนะครับโดยใช้คลื่นสนามแม่เหล็กนะครับความเข้มข้นสูงและคลื่นความถี่วิทยุนะครับในการสร้างภาพให้ออกมาเป็นภาพที่มีรายละเอียดแล้วก็ความคมชัดสูงนะครับสามารถสร้างภาพได้หลายระนาบนะครับสำหรับการตรวจในส่วนของช่องอกแล้วก็ช่องท้องนะครับเนื่องจากอวัยวะภายในช่องอกแล้วก็ช่องท้องมีการขยับตลอดเวลาที่มีการหายใจข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนเมื่อใช้ MRI เครื่อง 3 เทสลานะครับก็คือเวลาที่ใช้ในการตรวจลดลงคนไข้นะครับกั้นหายใจในแต่ละรอบลดลงนะครับเมื่อเทียบกับเครื่อง 1.5 เทสลาทำให้ภาพนะครับมีการสั่นไหวน้อยลงแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยภาพเนี่ยก็ยังได้รายละเอียดที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับเครื่อง 1.5 เทสลาด้วยนะครับโดยเฉพาะอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานนะครับอย่างเช่นต่อมลูกหมากนะครับมดลูกปากมดลูกรังไข่แล้วก็ลำไส้ตรงนะครับดังรูปขวามือนะครับเป็นรูปต่อมลูกหมากของคนไข้มีรายละเอียดที่ดีกว่าแล้วก็ชัดเจนกว่านะครับจะเห็นรายละเอียดต่อมลูกหมากของคนไข้ได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับเครื่อง 1.5 เทสลานะครับกล่าวโดยสรุปนะครับก็คือเครื่อง MRI 3 เทสลาเนี่ยให้ภาพที่มีรายละเอียดที่ดีกว่าใช้เวลาในการตรวจน้อยกว่านะครับรังสีแพทย์เนี่ยสามารถช่วยแพทย์เจ้าของไข้ในการวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะครับนำไปสู่การรักษาให้คนไข้ที่รวดเร็วได้ผลแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ
ถ้าพูดกันตามตรงนะครับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บของผู้ป่วยแต่ละโรคแต่ละชนิดเนี่ยนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองก็ดีในเรื่องของช่องท้องก็ดีรวมทั้งในเรื่องเล็กๆอย่างเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากอย่างนี้นะครับ ได้รับการคลี่คลายในการตรวจรักษาได้เร็วขึ้นแม่นยำขึ้นก็เพราะเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์นี่เองที่ทำให้ แพทย์สามารถที่จะขึงพืชบรรดาโรคภัยทั้งหลายแหล่ที่มาเบียดเบียนเราได้อย่างแม่นยำรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวอุ่นใจใกล้หมอจะพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาพบกับท่านในเบรกต่อไปมีเรื่องน่าสนใจอีกเช่นเคยครับ ท่านกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอทางช่อง 9 MCOT HD นะครับในเบรกที่ 2 นี่ ก็จะเป็นเนื้อหาสาระจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนมิถุนายนที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็น เนื้อหาเรื่องหนึ่งที่นำมาจากนิตยสารฉบับนี้ก็คือในเรื่องที่สสส.กับเครือข่ายนะครับชวนคนไทยฟิตติดบ้านต้านโควิด -19 ไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ การอาศัยอยู่ในเคหสถานเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด และเพื่อให้รอดพ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้ร่วมมือกับเครือข่ายคนไทยไร้พุงและสมาคมโรคเบาหวานชวนคนไทยฟิตติดบ้านต้านโควิด -19 แพทย์หญิงวรรณีนิธิยานันท์ประธานเครือข่ายคนไทยไร้พุงและนายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยกล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกที่ 3 ว่ามีผู้ติดเชื้อและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยผู้เสียชีวิตมีตั้งแต่วัยกลางคนไปจนถึงผู้สูงวัยหรือ 60 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่เป็นโรคอ้วนความดันโลหิตสูงเบาหวานหัวใจปอดเรื้อรังโรคไตและอัมพาตวิธีการลดความเสี่ยงต่อการติดโรคดังกล่าวคือการหันมาใส่ใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านโภชนาการโดยการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ทุกมื้อเพราะร่างกายจะได้รับสารอาหารประเภทโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินแร่ธาตุไขมันและน้ำหล่อเลี้ยงเซลล์ในร่างกายให้แข็งแรงสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคได้และควรเน้นรับประทานอาหารประเภทพืชผักสมุนไพรที่มีสารต้านโรคทั้งยังควรออกกำลังกายด้วยการเดินโดยในแต่ละวันควรเดินเกิน 7,900 เสริมด้วยการเดินเร็วอีก 3,900 ในเวลา 30 นาทีนอกจากนี้การออกกำลังกายทั้งการเต้นแอโรบิกแบบมีแรงต้านหรือเพิ่มความยืดหยุ่นก็มีประโยชน์ในการป้องกันโรคเช่นกันการดูแลสุขภาพอื่นๆเช่นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนกายใจด้วยสมาธิละบุหรี่เลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้มีสุขภาพที่ดีได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นความปรารถนาดีจากรายการอุ่นใจใกล้หมอนะครับก็เลยไปนำเนื้อหาจากสสส.กับเครือข่ายนะครับมาให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการที่จะต้านโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับไม่ต้องจำแต่ไปอ่านได้ครับที่นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนมิถุนายนอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้สมัครเป็นสมาชิกได้อย่างเดียวไม่มีวางจำหน่ายในท้องตลาดนะครับติดต่อโดยถ่ายจากมือถือนี่แหละครับมี QR code อยู่ที่หน้าปกนี้อยู่ในหน้าจอแล้วก็ติดต่อกับทีมงานของเราได้เลยขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้เราจะมาพบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ